เป็นชุดตัวแทนจาก และ
สีสันก็อยู่ในป่าดงที่เราหาได้ง่ายแบบง่ายๆนะครับ
แต่ละอำเภอ ใช่ โดยธรรมชาติโดยแท้จริง
ครับ
สวยงามมากเลยใช่ไหมครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะครับให้กับผู้ร่วมแสดงในแต่ละอำเภอต่างๆนะครับโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญนะครับร่วมกับศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมครับผม
ค่ะในโครงการสืบสานผ้าไทยร่วมสมัยอำนาจเจริญภายใต้โครงการเทศกาลศิลปะร่วมสมัยนะคะลุ่มแม่น้ำโขงจังหวัดอำนาจเจริญประจำปีงบประมาณ 2564 ค่ะ
ตามจริงๆนะครับ
ครับขอบพระคุณมากนะครับสวยงามมากเลย
ครับต้องขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ
นะครับจริงจังและจริงใจที่จะมาร่วมงานนะครับทำให้งานเรา
บันทึกภาพคงจะบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับมีสีสันมากยิ่งขึ้นเลย
ครับ โอ้โห ถ้าหากว่า
สุดยอดมากเลยครับ
ถ้าแสงสีไม่ดีนะโดยเฉพาะเกี่ยวกับแสงบนเวทีแห่งนี้นะครับโดยทีมงานของ Organizer นะครับ